กฤษฎากรภูน้อยจากโรงเรียนน้ำพองศึกษา นักชกจากมุมน้ำเงินสุรเดชจันทอินจากโรงเรียนจระเข้วิทยายน ผู้ตัดสินที่หนึ่งอนุวัฒน์สอนนา ผู้ตัดสินที่สอง ชาวรัตน์สุขรัตน์ ผู้ตัดสินที่สามชูชวนชูชื่น ผู้ชี้ขาดบนเวทีวรวุฒิป่าโพชันขอเชิญนักกีฬาเข้าสู่สนาม
เปลี่ยนแม่ต้องใส่
กิโลกรัมในวันนี้ค่ะ ยกที่หนึ่ง
เย้ เลยเดินเลยขยี้เลยเดินไปขยี้ไป เย้ เป้าใหญ่เป้าใหญ่ เออ เออ เออยกเลยตั้งขึ้นบน ตั้งขึ้นบน เฮ้ยตั้งเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ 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 ฮุบท้องด้วยดิฮุบท้องด้วยดิลงล่างด้วย เอเอเอ เอ เอ
บอกไปบอกไป ทีเดียวทีเดียว
ท้องท้องท้อง
เป้าใหญ่เป้าใหญ่เป้าใหญ่ปึ๊บเป้าใหญ่ เย้
เอเอ เอ
ซ้ายยาวซ้ายกระแทกไปซ้ายยาว
หมดแล้วหมดแล้ว
อาวีอาวีอาวีแล้วเก็บ เก็บ เก็บ
หมดยกที่หนึ่ง นักชกจากมุมแดงกฤษฎาพรภูน้อยจากโรงเรียนน้ำหอมศึกษา นักชกจากมุมน้ำเงิน
เขาหมดแรงแล้วแสน
สุรเดชจันทอินจากโรงเรียนจระเข้วิทยายนนะคะมวยคู่นี้นับเป็นมวยคู่พิเศษนะคะมวยของทางมวยมุมแดงนะคะเป็นของท่านว่าที่ร้อยตรีพิจิตรราชบุตรนะคะโรงเรียนนางทองศึกษานะคะนักชกจากมุมน้ำเงินนะคะของท่านผอพิพัฒน์โอกุณานันท์
เช็ดเช็ดเช็ดหน้า
ยกที่สอง
เออ ไม่ต้องก้มอย่าก้มเออ
ยิ้มไป เต็ม
เออ
เยี่ยม
อ่ะปากกาดิ
เป้าใหญ่เป้าใหญ่ไอ้
แสนเยอะ
ยิ้มทองยิ้มอย่างนี้ เอาดิ ขวาออกก่อนเออขวาลงล่างก่อนนะไปยังก่อนนี่ขวาลงล่างก่อนเออผลักออก
ผลักออกไหม
เออขวาลงล่างก่อนผลักออกดิ
แสนอย่าก้มดิ เอาปากกาด้วย เป้าบนเป้าบน เออจุกแล้วจุกแล้ว เป้าบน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  เออ ผลักออก
หาจังหวะ30 วิ30 วิเร็ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ถึง10 วิแล้วไม่ถึง10 วิแล้วเร็ว
หมดยกที่สอง เป็นคู่ที่ดูเดือดนะคะมวย วันนี้นะคะนักชกจากมุมแดงนางทองศึกษา นะคะวงในแน่นๆนะคะ
แสนอย่าไปก้มเยอะมันไม่สวยอย่าไปก้มเยอะ
อาวุธ คล่องแคล่วนะคะอาวุธหนักมวยสามวยขอนแก่นนะคะอาวุธทั้ง12หมัดนะคะ12หมัดนะคะต่อสู้เราจะไม่ใช้เท้านะคะใช้เข่านะคะนี่
เขาเปิดหน้าเยอะอยู่
กีฬา
ดูดีๆเขาเปิดหน้าเยอะ
ที่ถือได้ว่าเป็นกีฬาที่มาลองนะคะยังสามารถ ใช้กีฬาสวนขอนแก่นในปีนี้ ใครจะเป็นแชมป์ค่ะ
แทกไปยาวๆไปแทกแล้วหมุนไปแทกแล้วหมุนไป แทก
ในกระเป๋า
ไปกระแทกกระแทก จิ้มไปจิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดน ใจเลย
น้ำเงินเหนื่อยแล้วไง เลยไม่ต่อ
เย้ สักเอาบล็อกให้ดีอย่าก้มมาก
ยืนโอนเอ็นโอนเอ็น
ขยับเดินดิขยับเดินดิ ขยับไปขยับไป เย้หักออก เอาดิเอามัน เรียกเสื้ออะไรเรียกเสื้ออะไรเร็ว เรียกเสื้ออะไรจังแกเรียกเสื้ออะไรเร็วกระแทกไปเสายาว ล่างขึ้นบนออกเร็ว
โชว์เก๋าหน่อยดิเว้ยไม่เห็นเลยเว้ยโชว์หน่อยดิ
30 วิเอ้ย30 วิเร็ว
เอ้ย เออ เออ เออฟังออกมาหมุนออกมา
ไป ไปดิ นั่นแหละตัวไปออกซ้ายออกขวาไปเอ้ย ไปเร็ว เร็วเร็ว4 วิแล้ว4 วิแล้วเร็ว ยิ้มเย้นั่นแหละยิ้มลงออกนั่นแหละหมุนไป หมุนไปยิ้มเย้10 วิแล้ว แทกกระแทกหมุนออกมา
หมดยกสุดท้าย ผลการแข่งขัน ผู้ชนะ แดง กฤษฎากรคงน้อยจากโรงเรียนน้ำพองศึกษา